ตามที่รัฐบาลมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่ผ่านกลไกศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาผลทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหรือสจพ.สจพ.อำเภอเกาะจันทร์มีเป้าหมายคือการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้าแต่ละครัวเรือนใช้ข้อมูลจากระบบบริหารจัดการข้อมูลการพัฒนาคนแบบชี้เป้า ที พี แมป และข้อมูลครัวเรือนเปราะบางมีเป้าหมายการพัฒนาเพื่อประชาชนสามารถอยู่รอดพอเพียงและยั่งยืน
สวัสดีครับกับผมนายประธานพุทธพิบูล นายอำเภอเกาะจันทร์และในฐานะประธานศูนย์สจพออำเภอเกาะจันทร์ ส่วนในกระบวนการขับเคลื่อนของสจพออำเภอเกาะจันทร์เนี่ยเรามีกลไกในการขับเคลื่อนโดยการตั้งศูนย์สจพออำเภอเกาะจันทร์และมีการตั้งทีม ปฏิบัติการแล้วก็ทีม ทีมพี่เลี้ยงขึ้นมานะครับเป็นสองทีมนะครับก็มีทีมของตำบลท่าบุญมีกับตำบลเกาะจันทร์ของเรา ในสิ่งที่เราจะต้องเดินต่อหลังจากที่มีการสร้างทีมขึ้นมาแล้วก็คือการหาเงิน การหาเงินของสจพอ อำเภอเกาะจันทร์ของเราเนี่ยได้มีการจัดทำการทอดผ้าป่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยท่านนายอำเภอเนี่ยได้เป็นผู้นำในการทอดผ้าป่าได้เงินมาทั้งสิ้น สามแสน บาทหลังจากนั้นเราก็ทำ ทำความเข้าใจกับ ทีมปฏิบัติการแล้วก็ทีมพี่เลี้ยงในเข้าใจถึงบริบทและหน้าที่ให้เรียบร้อยแล้วเราก็ดำเนินการต่อก็คือ รีเอ็กซเรย์จะมีจะมีบุคคลใดบ้างที่เราขาดตกบกพร่องหรือที่เราต้องต้องแสวงหา กลุ่มคนเปราะบางในกลุ่มนี้ซึ่งเราได้มีเครือข่ายของเราที่จะเข้ามาช่วยเราในรีเอ็กซเรย์ก็คือไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลอสมกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อปทในการที่เข้ามาช่วย ในการรีเอ็กซเรย์ในครั้งนี้เราจะ ดำเนินการช่วยเหลือให้มันถูกทางถูกต้องไม่ใช่เพียงแต่จะมอบแต่ถุงยังชีพเท่านั้น กองทุนหรือหน่วยงานที่สนับสนุนการดำเนินงานสจพออำเภอเกาะจันทร์ประกอบด้วย หนึ่ง กองทุนพชอคนเกาะจันทร์ไม่ทอดทิ้งกันมาจากการระดมเงินตั้งกองผ้าป่าจำนวนเงิน สามแสน บาทขณะนี้ได้ช่วยเหลือไปแล้ว สี่สิบสี่ ครัวเรือน สอง กองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดชลบุรีสนับสนุนเงินทุนการศึกษา เก้าสิบแปด ทุน สาม บ้านกาชาดจำนวน สาม หลังและมอบชุดนักเรียนทุนการศึกษาโดยเหล่ากาชาดจังหวัด สี่บ้านบางละมุงซ่อมบ้านหลังละ สองหมื่น บาท ห้า สโมสรโรตารี่อำเภอพนัสนิคมสนับสนุนที่นอนลมและรถเข็นวีลแชร์ หก วัดหนองงูเหลือมสนับสนุนข้าวสารจำนวน สี่สิบ ท่อนท่อนละ ห้าสิบ กิโล รวม สองพัน กิโล เจ็ด วัดสตาพรมสนับสนุนเตาแก๊ส เตาปิกนิก หลอดไฟ ยาสามัญประจำบ้าน พัดลม กระทะ หม้อจาน ชามช้อน แปด บ้านพระธรรม ซ่อมแซมบ้าน โดยกองช่างบชรที่หนึ่ง กองบัญชาการช่วยรบที่หนึ่ง เก้า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สนับสนุนแพมเพิร์ส รถวีลแชร์ และออกเยี่ยมเยียน สิบ ส่วนราชการต่างๆ งานรัฐพิธีมอบข้าวสารอาหารแห้งจากพระสงฆ์และคณะสงฆ์เพื่อให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไปมอบให้กับกลุ่มเปราะบาง บทสรุปของการขจัดความยากจนในอนาคตคงไม่ได้เริ่มจากใครเลย ก็ต้องเริ่มจากตัวของผู้นั้นเองก็คือของกลุ่มเปราะบาง ผู้นั้นนะครับว่าเขามีความต้องการที่จะทำไหมทำจริงไหมไม่ใช่เราไปยัดเยียด แต่สิ่งที่เขาอยากจะทำจริงขึ้นมาเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เบื้องต้นคือการระเบิดจากข้างในของเขาแล้ว ความประสบความสำเร็จก็น่าจะมีหรืออาจจะมีได้ในอนาคต
ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาผลทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอเกาะจันทร์หรือสจพอ ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนทุกช่วงวัยการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมและลดความเหลื่อมล้ำโดยการดึงเอาพลังของภาคส่วนต่างๆมาร่วมขับเคลื่อนนโยบายขจัดความยากจนเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาอย่างบูรณาการเป็นรูปธรรมและยั่งยืน